สวัสดีค่ะ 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 มาพบมาเจอกันกับปุ้ยปิยสมากิรสธานนท์นะคะ เออ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว พร้อมกับตัวการ์ตูนคู่ใจสีเขียวเหนียวซับนะคะ เขียวเหนียวซับสุดยอดมากนะคะทุกคน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการบูลลี่นะคะ การบูลลี่ปุ้ยเนี่ยเจอมาตอนที่ปุ้ยอ่าพอดีลูกทีมเนาะเจอบูลลี่ทุกโพสต์ไม่ว่าจะโพสอะไรเขาจะมาบูลลี่ทุกโพสต์นะคะ แล้วก็ตัวปุ้ยเองก็ก็โดนนะคะ ตอนที่ที่ปุ้ยขายโปรตีนโบต้าพีใหม่ๆ เปียกเปียกเอามัน ตอนที่ปุ้ยขายโปรตีนโบต้าพีใหม่ๆอ่ะปุ้ยจะมีอันนี้อันนี้ไม่อันนี้เป็นญาติกันด้วยนะ เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะ ก็จะมาบูลลี่มากบูลลี่ปุ้ยตอนที่ปุ้ยขายโบต้าพีใหม่ๆนะจะโชว์เรื่องจะโชว์เรื่องหุ่นเรื่องการกินอาหารคือเราจะแนะนำความรู้อ่ะเขาก็จะมาใต้โพสทุกโพสเลย ไม่เห็นจะเห็นผลเลย ตัวใหญ่จังไม่เห็นผอมเลยอ่ะคือแบบสารพัดที่เขาจะพูดอ่ะอ่ะเราโอเคเราเห็นเป็นญาตินะเราก็ไม่เราก็ไม่ตอบเราก็ไม่ตอบเขาเราก็ไม่ต่อล้อต่อเถียงเขานะก็ปล่อยให้เขาโพสต์ไปบางทีถ้าอะไรที่แบบเฮ้ยมันขัดต่อธุรกิจเราอะเราลบเราลบโพสต์นะคะลบโพสต์ กดอะมิโนไลซี กดอะมิโนไลซีเราก็ลบโพสต์เขาทีนี้เออจน คือเขามาบูลลี่ปุ้ยทุกโพสต์ตอนที่ปุ้ยขายใหม่ๆอ่ะไม่รู้เป็นอะไรไม่เข้าใจเราก็เลยถามว่าอ้าวทำไมอ่าเขาก็บอกว่าเขาไม่เห็นผลเขาบอก ไม่เห็นจะผอมเลย มันไม่มันก็คือยาลดความอ้วนคือเราเราก็บอกไปว่าคือเราโพสต์เนี่ยเราจะโพสต์ว่าที่ที่เรากินเนี่ยมันไม่ใช่ยาลดความอ้วนนะมันเป็นถั่วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็ก็จริงอ่ะก็มันไม่ใช่ยาลดความอ้วนอ่ะเออเราก็โพสต์ตามที่ที่ ที่เราฟังมาจากบอสที่เราโพสต์ตามความเป็นจริงอ่าอ่านายแพทย์เปี่ยมโชคพูดยังไงเราก็พูดไปอย่างนั้นนะคะสวัสดีค่ะแม่วันนี้วันนี้มาไลฟ์เก้าโมงเลยสายตื่นสายนะคะตื่นสายสวัสดีค่ะ นะคะเออเนี่ยมัน มันเป็นอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เป็นญาติกันด้วยนะไม่ใช่แค่แบบเออมันไม่ใช่แค่แบบแค่เพื่อนในเฟซแค่เพื่อนที่แบบในเฟซรู้จักกันในเฟซไม่ใช่เป็นญาติกันเราก็เลยเราก็ไม่เข้าใจว่าอ้าวถ้าคุณไม่สนับสนุนเราคุณไม่ซื้อของเราคุณคุณปล่อยผ่านหรือคุณลบเพื่อนเราถ้าคุณไม่ชอบการทำงานของเราลบเพื่อนเราไปเลยแต่ไม่ลบไงเออไม่ลบปุ๊บมาบูลลี่ทุกโพสต์จ้ะเออมาบูลลี่ทุกโพสต์ปุ๊บเราก็เลยบล็อกบล็อกเสร็จทำไมรู้ไหมมีเรามีไลน์ต่อกันเออเราเราก็ ไปโพสต์อ่าฟีดฟีดข่าวของไลน์เนาะเราไม่ได้แบบโพสต์แชทน่ะเออนะคะเราก็โพสต์ขายของเราไปเรื่อยๆก็มาถามเราในไลน์ว่าบล็อกพี่ทำไมเออถามว่าบล็อกพี่ทำไมบอกว่าเราก็เลยบอกว่าโหปุ้ยไม่โอเคเลย ปุ้ยไม่โอเคกับการที่ปุ้ยขายของแล้วมา แล้วมาแบบ เฮ้ยมามามาใต้โพสต์แบบนี้มาโพสต์แบบนี้ปุ้ยไม่โอเคปุ้ยขายของอยู่ถ้าพี่ไม่ซื้อไม่เป็นไรไม่ต้องมาเม้น นะคะไม่ซื้อไม่ต้องมาเม้นเขาบอกก็พี่กินแล้วมันไม่เห็นผลไม่เห็นมันจะลดเลยก็มันอ้วนขึ้นจริงๆเออเขาเขาก็ใส่ใส่เรามาอย่างนี้เลยนะ บอกปุ้ยบอกปุ้ยเลยบอกว่าปุ้ยไม่โอเคเออปุ้ยไม่โอเคกับการที่จะมาโพสต์ใต้โพสต์ปุ้ยอย่างนี้ปุ้ยทำมาหากินนะคะซึ่งถ้ามีสิบคนกินผลิตภัณฑ์ของปุ้ย เก้าคนที่เห็นผลพี่คือหนึ่งในนั้นที่ไม่เห็นผลทำไมพี่ไม่เห็นผลเพราะอะไรรู้ป่ะพี่ควบคุมการกินอาหารไหมพี่ยังกินหวานอยู่ไหมพี่ออกกำลังกายไหมซึ่งพี่ไม่ได้ทำตามที่เอ่อ คือพี่ไปซื้อมาจากไหนเราไม่ได้ถามพี่แล้วคนที่ขายพี่แนะนำให้พี่หรือเปล่าแนะนำการกินไหมว่าต้องกินยังไงแล้วออกกำลังกายนู่นนี่นั่นไหมเขาบอกว่าเขาก็ซื้อมาตัวนี้มากินแหละไม่เห็นจะลดเลยซื้อของปลอมหรือเปล่าเราก็ไม่ได้ถามไงคือมัวแต่แบบอะไรวะเราเป็นญาติกันนะเขามาบูลลี่เราทำไมอะไรอย่างเงี้ยเออเราเรามัวแต่คิดอย่างนี้ไงซึ่งตอนนั้นขายใหม่ๆไงเออพลังพลังงานยังจิตใจยังไม่แข็งกล้านะปัจจุบันนะคะยังขายใหม่ๆแบบพอพอเขาบูลลี่เราอะไรเงี้ยเราก็แบบนอย เราก็นอยเพียงแต่ว่าเราไม่ได้สนใจเอ่อเรานอยน้อยเราไม่ได้น้อยมากถ้าน้อยมากเราคงจะแบบเป็นอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แหละนะคะเออ แป๊บหนึ่งนะนะคะ ทีนี้ โอ้ แต่เราอะบล็อก บล็อกในไลน์เราไม่ได้บล็อกเขาในไลน์ไงเราไม่ได้บล็อกในไลน์ไงเราก็โชว์หุ่นเราแหละว่าเออเรากินมานะหุ่นเราเหลือเท่านี้นะเอวเราเหลือเท่านี้นะเขาก็มาเม้นในไลน์อีกทุกคนมาเม้นในไลน์ว่าตัวใหญ่จัง ตัวใหญ่จังคือคือ อือหือ มันยังไงอะคือตัวเล็กของเขาขนาดไหนคือคำว่าตัวเล็กของแต่ละคนไม่เหมือนกันคำว่าหุ่นดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันสำหรับปุ้ยเนี่ยณตอนเนี้ยคือหุ่นดีแล้วนะคะแต่ปุ้ยยังไม่พอใจปุ้ยยังไม่พอใจไงปุ้ยจะเอาลงอีกเรื่อยๆแต่ถามว่ามันหุ่นเล็กกว่าขอกล้วย <laughs> อ้าวแบ่งกันกินจ้า <laughs> เราเอามาเอาเราเอากล้วยมายั่วๆนะคะนะคะเออ <laughs> แบ่งกันกินนะคะอยากกินน่ะไปเช้าแล้วแม่ค้าเขามาสายวันนี้ไปสายก็เลยเจอแม่ค้านะคะ อืม ป้ากินป้ากินกล้วยโตะไอ้กล้วยนี่เปล่ากล้วยปิ้งเปล่า ทีนี้เออคำว่าหุ่นดีอะของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะหุ่นดีของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะซึ่งของเขาเท่าไหร่ไม่รู้เขาเอาอะไรมาเปรียบเทียบกับปุ้ยซึ่งปุ้ยเป็นคนตัวใหญ่ปุ้ยสูงร้อยเจ็ดสิบเออจะให้ปุ้ยผอมเท่าไหร่ตอนนี้ปุ้ยหนักห้าสิบสี่นะคะขนาดปุ้ยหนักห้าสิบสี่ยังมีคนบอกว่าทำไมตัวเล็กจังตัวบางจังอยากให้อ้วนกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าถ้าปุ้ยอ้วนกว่านี้มันจะดูดีกว่าดูมีน้ำมีนวลกว่าเออแต่ปุ้ยก็อยากให้มันสักห้าสิบอยากให้มันลงสี่กิโลแต่มันไม่ลงไงมันไม่ลงไงมันไม่ มันเป็นไอ้นี่ไปแล้ว มันเป็นมวลกล้ามเนื้อไปแล้วนะคะ ทุกคนที่หนัก ห้าสิบสี่ เนี่ยมันเป็นมวลกล้ามเนื้อนะคะ มันไม่ใช่ไขมัน แต่ปุ้ยยังมีไขมันท้องน้อยอยู่นะคะ วันนี้ก็ไม่ได้ซื้อข้าวไรซ์เบอร์รี่มากิน เพราะว่ากินมากๆแล้วปุ้ยเป็นคนไม่มีระเบียบ แต่ว่าถ้าใครที่มีระเบียบวินัยในร่างกายในชีวิตประจำวันในการคุมอาหารได้นะ ผลลัพธ์จะสุดยอดมาก จะเป็นผลลัพธ์ที่สวยงามมากนะคะ เออ แล้วปุ้ยก็แบบกลับมากินข้าวขาวนะวันนี้อะไรเงี้ย สวัสดีค่ะคุณลิน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อืม ทีนี้นะคะ กินกล้วยไหม ไม่ ไม่กินหรอกคุณลินน่ะ คุณลินชอบกินอะไรนะ ขนมหวานเบเกอรี่ แล้วก็อะไรนะ แล้วก็อะไรนะ <laughs> อเมซอนใช่ไหม เออ นั่นแหละ กินน้ำหยดกันนะคะ ไล่อะไรดี เมื่อวานกินสลัดไปในน้ำสลัดก็อาจจะมีความหวานนะคะ ก็ไล่น้ำสลัดแล้วกันเนอะ ทุกคน ใครที่กำลังทานข้าว เก้าโมงแล้วคงไม่มีใครทานข้าวเช้านะ เก้าโมงแล้วนะ ไม่มีใครทานข้าวเช้านะ จะปุ้ย ปุ้ยจะพูดถึงเรื่องอุจจาระแล้วนะ <laughs> คือเมื่อคืนก่อนนอนก็กินตัวนี้ไปเนาะ ไม่ได้กินกาแฟนะ กินตัวนี้ไปนะคะ ก่อนนอนกินตัวนี้ไป กินตัวนี้ไปก่อนนอน แล้วก็ตื่นมาก็กระดกน้ำ อ่า น้ำอยู่นู่น กระดกน้ำเลยนะคะ สองแก้ว เสร็จแล้วไม่ถึงห้านาทีทุกคนปวดท้องเข้าห้องน้ำมาก ปวดท้องเข้าห้องน้ำแล้วแบบ เฮ้ย มันแบบ มันนิ่ม มันนิ่ม ทุกคน อึ อุจจาระมันนิ่มมาก มันนิ่ม <laughs> มันนิ่มเหมือนกล้วย เออ นั่นแหละนะคะ ใครที่ระบบขับถ่ายไม่ดีนะ นะคะ ให้ยินดีให้คำแนะนำ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ เรื่องระบบขับถ่ายไม่ดี เรื่องแบบอุจจาระแข็งนะคะ เพราะฉะนั้นเราถ้าอุจจาระแข็งนานๆไปมันจะเป็นริดสีดวงทวารหนักนะ เพราะว่า ร่างกายอะมัน ถ้าเราไม่ได้ถ่ายอะทุกคน ถ้าเราไม่ได้ขับถ่ายทุกในทุกๆวันนะ เหมือนร่างกายมันจะดูดซึมน้ำที่ ขนมหวานใช่ไหม ชอบขนมหวานใช่ไหมคะ เออนะคะ อย่ากินหวานเยอะนะคะ เดี๋ยวเป็นโรคเกาต์ผมร่วงแล้วก็ผิวไม่สวย ใครที่กินหวานเยอะจะ เป็นโรคเกาต์ เป็นเบาหวาน เป็นความดัน แล้วก็เป็นภูมิแพ้ เป็นผื่น แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไร ผมร่วงอะ แล้วก็ผิวเหี่ยวๆอะนะคะ ผิวไม่สดใส แล้วก็ จะ หน้า น่าจะไปก่อนอายุนะคะ จะไม่เด็กนะ หน้า หน้าตาจะไปก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่ง โอ้ย ปุ้ย ปุ้ยแบบสุดยอดมาก ปุ้ยกินเป๊ปซี่แทนน้ำเปล่าเลยนะคะ หมดแล้วเหลือ เหลืออีกหนึ่งซอง กิน กินกาแฟเก่งมาก กาแฟเก่งมาก เช้า บางวันก็สามซอง บางวันก็สองซองนะคะ แต่ถ้าอยู่บ้านซองเดียวเพราะอะไรรู้ป่ะหลับ กลางวันคือแบบ กลางวันนะมันก็จะแบบทำงานบ้านเพลินๆ ลืมหิว เล่นกับลูกเพลินๆลืมหิวหลับเพลินๆลืมหิวไปเลย ทุกคน ทีนี้อ่าพูดถึงเรื่องบูลลี่นะคะ เพื่อนบูลลี่เออเราจะกำจัดตัวนี้ได้ยังไง แล้วก็ลูกทีมปุ้ยเจอ ลูกทีมปุ้ยเจอ เจอคนบูลลี่ทุกทุกโพสต์เหมือนกัน ผอม ผอมเป็นไม้เสียบผีเลย ผอมเป็นกระดูกเดินได้เลย เออ เนี่ย คือลูกทีมปุ้ยจะเจอแบบ แล้วก็มาปรึกษาปุ้ยแล้วแล้วลูกทีมปุ้ยเป็นโรคซึมเศร้าด้วยนะ ลูกทีมปุ้ยเป็นโรคซึมเศร้า ใครบูลลี่คะ พี่เกดพี่เกดค่ะเอาบอกชื่อเลย แต่ถ้าน้องฝันน่ะเขาจะน้องฝันนะ น้องฝันก็โดนบูลลี่นะคะ พี่ฝนน้องฝันเขาจะโดนเพื่อนบูลลี่แบบเพื่อนหลายคนมาก เอามาให้ปุ้ยดูเอามาให้หนูดูจะแคปแล้วจะแคปหน้าจอ มาดู แคปหน้าจอมาให้ปุ้ยดูว่าคนนี้บูลลี่คือแบบ ที่น้องแคปมาให้ดูมีหนึ่งสองสามสี่ที่เห็นนะที่เห็นบูลลี่น้องมีอยู่สี่คนอ่าแล้วน้องเป็นโรคซึมเศร้า พอมีใครมาสะกิดต่อมปุ๊บน้องอารมณ์ อารมณ์แบบ นอยนอยมาเลยนะคะ เราก็เลยบอกว่า เราก็เลยบอกว่าน้องฝัน อ่า ใช่ บอกว่าน้องฝันคือเพื่อนสี่คนเนี้ยเป็นเพื่อนแค่ในเฟซหรือเพื่อนในชีวิตจริง หรือเอ่อสนิทกันไหม เขาบอกว่าเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนในชีวิตจริงกัน แต่เขาบูลลี่หนูทุกโพสต์นะคะ เขาบูลลี่หนูทุกโพสต์ไม่เคยมาซื้อของหนูเลย อ่า ทีนี้ปุ้ยก็เลยบอกว่าอ่า หนูโอเคไหม อืม ก็เลยก็เลยคุยกับน้องเลยว่า แล้วสี่คนนี้เขามาให้หนูกิน เขาบูลลี่หนู แล้วเขามาให้หนูกินไหม อืม อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่ได้ให้หนูกินนะ เพราะฉะนั้นหนูอย่าไปโฟกัสที่สี่คนนี้ หนูโฟกัสบ้านรถที่หนูอยากมี เออ หนูโฟกัสบ้าน หนูอยากมีบ้าน หนูอยากจับเงินแสนใช่ไหม หนูโฟกัส ถ้าหนูไปโฟกัสสี่คนนี้พลังงานหนูจะตก อืม ก็เลยถามเขา แล้วถ้าถามว่า ถามน้องว่าบล็อกได้ไหม ถ้าบล็อกได้บล็อก ถ้าบล็อกไม่ได้ไม่เป็นไร ถ้าบล็อกไม่ได้หนูก็ต้องทนกับที่เขามาโพสต์แบบนี้ทุกโพสต์ หรือถ้าทนไม่ได้ลบโพสต์ ถ้ายังถ้ายังทำใจกับการบล็อกเพื่อนไม่ได้ ลบโพสต์ที่เขามาบูลลี่เรา อืม นะคะ ก็บอกเขา แต่แต่ก็ไม่ได้ถามเขานะว่าบล็อกหรือไม่บล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ก็คอยเวลามาทีก็จะมาอ่าจะแบบพี่ปุ้ยเขามาอีกแล้วนู่นนี่นะ คือเราคอยคอยให้กำลังใจเขาเพราะเขาเป็นโรคซึมเศร้า ปุ้ยเลยบอกว่าน้องฝันน้องฝันออกมาโพสต์เรื่องนี้ได้เลย น้องฝันบอกว่าเมื่อก่อนหนูอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเยอะมากจนมาเจอ จนมาเจอคู่นี้ จนมาเจอคู่นี้ เจอคู่นี้เสร็จแล้วหนูอารมณ์ดีขึ้นเยอะ หนูดีขึ้นเยอะมากจากที่หนู ลบคอมเมนต์ ใช่ หนูก็บอกเขาพี่ฝน หนูก็บอกเขา ทีเนี้ย น้องบอกว่าตอนแรกอะเอ้ย ตอนแรกอะอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงแบบนอยนิดก็นอยหน่อยก็นอยก็จะโพสต์ลงเฟซลงเฟซอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้เอ่อพอมาเจอตัวเนี้ยเขาบอกว่าเหมือนเขาดีขึ้น เหมือนเขาอารมณ์เขาดีขึ้นจากที่เขาเป็นคนคิดมากคิดเยอะคิดตลอดเวลาเนี่ย ส่วนนั้นอะมันหายไปบ้างแล้วนะคะปุ้ยเลยบอกว่าโอเค อันนี้เพิ่งแค่เดือนสองเดือนใช่ไหม ไม่เป็นไรแม่พี่ใช้เวลาสี่เดือน แม่พี่เป็นโรคซึมเศร้าคือก็คือบอกเขาแหละแม่พี่เป็นโรคซึมเศร้าถึงขั้น อืมใช่ พี่ฝนหนูก็เลยหนูก็เลยยกเคส ยกเคสของพี่เกดของหนูให้เขาฟัง คือบล็อกไปแล้ว เออ ไม่ได้มาคือพวกที่บูลลี่เราอะ ทำ ก็เลยบอกว่าก็เลยบอกเขาว่า เออน้องฝัน พวกเนี้ยคือพวกที่อิจฉาหนูนะเขาจะเห็นหนูกำลังจะไปได้ดี เห็นหนูกำลังจะได้เงินล้านไง เออ ก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นหนูเอาความสำเร็จมาฟาดพวกนี้เลย เอาหุ่นที่เขาบูลลี่หนูนี่แหละมาฟาดพวกนี้ เอาเงินละ แล้ววันหนึ่งนะ โชว์เงินล้านให้พวกนี้ดูเลย ถ้าหนูยังไม่บล็อกเขา อืม ก็เลยบอกเขาไปแบบนี้บอกว่าทำอย่าอย่าไฟตกเพราะสี่คนนี้ เพราะถ้าหนูไฟตกสี่คนนี้ให้เงินหนูกินไหม ไม่ให้ ให้สุขภาพที่ดีไหม ก็ไม่ให้ แล้วหนูกินเนี่ยหนูได้สุขภาพที่ดีขึ้น จากที่เขาทำงานเป็นกะ เข้าห้าทุ่มออกเช้าแล้วร่างกายเขาเป็นโรคภูมิแพ้ด้วย เป็นอะไรแบบไม่ไหวด้วยเพลียด้วย เขามาเจอเนี่ยเขาบอกว่าโรคภูมิแพ้เขาดีขึ้น เขามีพลังงานมากขึ้นนะคะ จากที่เขาเพลียๆทำงานเพลียๆเขาแบบเขาโอเคขึ้นมาก เขามีพลังแบบในการทำงานเยอะขึ้นนะคะ เพราะเขากินเขากินเยอะนะ เขากินอันนี้สี่อันนี้สี่นะคะ กาแฟสองถึงสาม สองถึงสามแก้วต่อวัน เนี่ยอย่างเขาไปชงเย็นน่ะเขาชงเย็นเขาก็ใช้สองซองนะ เนี่ยทุกคน แล้วเขาก็กินเก่งขึ้น เขาบอกเมื่อก่อนนะเขาเป็นคนไม่ค่อยกินข้าวเขาจะกินแค่มาม่งมาม่าอะไรแค่นั้น คือแบบนิดๆหน่อยๆเขาก็อิ่ม เขาเป็นคนที่ระบบเผาผลาญดีอยู่แล้ว ลูกสองนะ หุ่นดีมาก เออ ไม่มีหน้าท้องเลยแบนเรียบ ทีนี้ปุ้ยก็เลยส่งรูปบอสปุ๋ยกับบอสด้าตอนผอมตอนก่อนที่ยังไม่เจอโบทพีเนี่ย เออ ก่อนที่บอสจะมาเจอโบทพีทำโบทพีเนี่ย บอสทั้งสองผอมมากก็เลยส่งรูปนี้ไปให้น้องฝันดูบอกน้องฝันต่อไปหนูจะหุ่นแซ่บแบบบอส เพราะก่อนหน้าที่บอสจะมาเจอ เออที่จะมาทำแบรนด์โบทพีเนี่ยหุ่นเขาก็ผอม เขาก็ยังเข้าใจผิดในการลดหุ่นไง ออกกำลังกายเยอะ ลดอาหาร อดอาหาร ผอมแล้วดำแล้วผิวไม่สวยจนมาเจอโปรตีน ที่บอสมาทำโปรตีนแล้วบอสออร่าจับมาก แล้วน้องฝันจะเป็นแบบบอส คอยดูฝันกินไปเลยฝันไม่ต้อง ไม่ต้องฟังสี่คนนี้ไม่ต้องฟังจะบูลลี่อะไรนักหนา เออ เขาก็บอกว่าพี่ปุ๊ใช่ ปุ้ยจะบูลลี่คุณลินเนี่ยแหละ ไม่ยอมซื้อสักที เนี่ย ซื้อ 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 ชอบกินกาแฟใช่ไหม ซื้อกาแฟปุ้ยไปกินสักกล่องสองกล่องก็ยังดี ไม่ซื้ออ่ะ จะบูลลี่คุณลินตอนนี้แหละ ตอนนี้ไม่ซื้อของปุ้ยกินนี่แหละ อืม นะคะ พี่ฝนมาบูลลี่คุณลินด้วย <laughs> ป้ากินกล้วยป่ะ เนี่ย คุยทิป คุยด้วยไม่คุยด้วย คุยทิป จะมานั่งใกล้ๆนี่แหละ แต่คุยทิป คุยคนเดียว <laughs> คุยคนเดียวตลอดเลย กินแล้ว กินแล้ว เรา เราจะเพิ่มความสวยแล้ว <laughs> ใช่ ใช่ ซื้อกาแฟ ซื้อกาแฟเลย จริงๆ คุณลิน กาแฟปุ้ยอะซองละสิบเจ็ดบาท คุณลินไปกิน อะไรนะ อะไรวะ อเมซอนน่ะ อเมซอนน่ะ ตั้งห้าสิบห้าบาท <laughs> ขำขำ ห้าสิบห้าบาทซื้อได้ สิบเจ็ดบาทซื้อไม่ได้ งงมากแม่ <laughs> เออ คุณลิน คุณลินทำงาน คุณลินทำงานอะไรอะ ไม่รู้ แต่เดานะ เดานะ คุณลินต้องซื้อเซ็ตของ ของขวัญของปุ้ยเนี่ยไป ไปไหว้ผู้ใหญ่นะ ไหว้ภรรยาคุณนายก็ได้ อันนี้ปุ้ยเดานะ แต่ปุ้ยไม่รู้หรอกคุณลินทำงานอะไร เดาเดานะ คุณลินต้องซื้อแบบ เนี่ยความสวยนะ ไปให้คุณนาย จริงๆ แล้วคุณนายจะแบบ อ้าว ตายแล้ว ฉันไม่แก่อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณลินจริงๆ มาซื้อเซ็ต เซ็ตนี้เลยน้ำหนึ่งน้ำหยดนะ โมเตอร์พีพัทนะ จริงๆ คุณลินต้องซื้อไปให้คุณนายกินนะ กินก่อน กินกาแฟยั่วๆคุณลินก่อน จะกินจนกว่าคุณลินจะมาซื้อ <laughs> ใช่พี่ฝน สวัสดีค่ะเจเจคนสวย เจเจคนสวยของน้อง เนี่ยน้องนะ กินด้วยมากินมากินกล้วยกันค่ะ มากินกล้วยกันนะคะ คิดถึงพี่อิ๋วจังเลยนะคะ วันโคเดี๋ยวโควิดหายแล้วเราค่อยไปรวมตัวกันอีกดีไหม <laughs> นะคะ มาแล้วน้องฝันมาแชร์วิดีโอของพี่ปุ้ยใช่ไหมอ่าน้องฝันพี่กำลังนินทา พี่กำลังนินทาน้องฝันเลยกับพี่ฝนนะคะกำลังนินทาน้องฝันกับพี่ฝน เรื่องคนบูลลี่นะคะ น้องฝันอย่าไปใส่ใจคนบูลลี่นะคะ เพราะคนที่บูลลี่น้องฝันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ให้เงินล้านน้องฝันนะนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเรานะ เป็นสิ่งที่ทำเงินล้านให้น้องฝันนะคะ เพราะฉะนั้นน้องฝันเอาเงิน น้องฝันเอาเงินล้านเนี่ย นะ เอา เอาความสำเร็จเนี่ยเป็นเสียงที่ไปกระแทกหน้าเขาเลย เลิศน้องฝัน ยอด จิกน้องฝันก็ชะม้อยชอยตานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ฝนตกคุณลินแล้วพี่ฝน <laughs> อ่ะคุณลินคุณลินโดนพี่ฝนตกแล้ว <laughs> ขำ เนี่ยเห็นไหมน้องฝัน น้องฝันจริงๆแล้วน้องฝันจะมีหนุ่มเล็กหนุ่มน้อยนะคอยแอบมองเพราะน้องฝันมีออร่าจับจริงๆคนที่ทานโบต้าพีจะมีออร่าจับผิวพรรณสวยผิวแบบ คือผิวมันเปล่งประกายแบบ แสงนีออนอ่อนๆนะทุกคนเข้าใจไหมเออเวลาเดินไปไหนแบบ เหมือนแบบ จริงๆเขาเขาจะมีไฟไฟออร่าในตัวแล้วน้องฝันเธอ ฮีโบฮีโบอะไรเรา ฮีไม่โบ ฮีฟีดฮีฟีดฮีไม่โบฮีฟีดเออนะคะเรามีโบตาพีแล้วฮีฟีดฮีฟีด นะคะทุกคนอ่ะไปแล้วน้องฝันไปแล้วมาแชร์มาแชร์วิดีโอแล้วก็ไปนะคะน่าจะทำงานใช่ไหมน้องฝันแวบมาแป๊บหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเราจะมีวิธีกำจัดบูลลี่คนยังไงหนึ่งบล็อกเลยบล็อกไปเลยสองถ้าไม่บล็อกก็คือลบคอมเมนต์สามถ้าปล่อยให้เขามาคอมเมนต์เราต้องจัดการในหัวเราเสียงเรา <laughs> คุณลินคุณลินปวดหัวคุณลินปวดหัว พี่ฝนมาจัดการคุณลินที่คุณลินปวดหัว อ่ะทีนี้จัดการคนบูลลี่ยังไงของปุ้ยนะของปุ้ยปุ้ยบล็อกไปเลยนะคะถ้าปุ้ยปุ้ยบล็อกพี่ฝนก็บล็อกใช่ไหมแต่น้องฝันไม่รู้ยังไม่ได้ถามว่าบล็อกหรือไม่บล็อกนะคะเออนะคะถ้าบล็อกได้บล็อกเลยเพราะว่าสี่คนนี้ไม่ได้มีอิทธิพลให้ชีวิตเราดีขึ้น มีแต่ทำให้เราจิตตกแล้วก็งงใจลงเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะฉะนั้นถ้าเรามีพลังลบปุ๊บโอ้โหการขายของไม่มานะจ๊ะกินก่อนกินยั่วๆก่อนป้ากินเปล่า เนี่ยคุยด้วยไม่คุยด้วยหรอก คุยด้วยไม่คุยด้วยหรอกมันอะไรก็ไม่รู้อืมนะคะเพราะฉะนั้นลบไปเลยนะคะถ้า บล็อกได้บล็อกลบไปลบนะคะเออทีนี้ ทีนี้อ่า มาพูดถึงมาพูดถึงไอ้นี่ดีกว่ากรดอะมิโนสิบแปดชนิดของโบลาพีตัวนี้นะหนึ่ง หนึ่งแคปซูลมีสิบแปดอะมิโนในแต่ละแคปซูลโอ้โหสุดยอดมากทุกแคปซูลจะมีกรดอะมิโนสิบแปดชนิดให้เราได้แบบโอ้ลดอาการอ่อนเพลียเอ่ยเติมความ มีความต้านทานความเหนื่อยล้าเอ่ย ชวนย่ามาคุยแทน <laughs> ย่าไม่สบายย่าเปื่อยนะคะ ถ้าย่าไม่เปื่อยป่านนี้จะเห็นย่าเดินอยู่ข้างหลังนะคะวันนี้ย่าไม่สบาย นะคะ เนี่ย กินกล้วยกันทุกคน เนาะเคี้ยวเนี้ยกรดอะมิโนที่แปดชนิดที่มันชื่อ แอสปาติกเนี่ยแอสปาติกเนี่ยช่วยลดช่วยลดความ ช่วยลดความเหนื่อยล้าความอ่อนเพลียทำงานหนักๆไม่เมื่อยเหนื่อยๆนะทำงานกลางเดือนกลางแดดมานะคะ กินโปรตีนช่วยได้นะคะกินโปรตีนช่วยได้เลยให้ทำสมมติว่าหุยเหมือนวันนี้ร่างกายเราจะหมดพลังงานมากสวัสดีค่ะพี่จ๋า สมมติว่าเราเรามีความรู้สึกว่าวันนี้เราจะหมดพลังงานแล้วเราเติมโปรตีนไปเลยทุกคนเราจะได้มีพลังงานในการแบบ สู้บู๊กับลูกต่อไปนะคะลูก ลูกยังไม่ตื่นนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็ ช่วยอะไรช่วยต้านทาต้านทานความเหนื่อยล้าอืมต้านทานความเหนื่อยล้าคือแบบ โหบางทีเนาะบางคนขับรถข้ามจังหวัดก็เหนื่อยนะขับรถไม่ใช่ไม่เหนื่อยนะทุกคนขับรถเหนื่อยนะคะทุกคน เนี่ยคุณลีนมาซื้อกินเลยคุณลีนขับรถทั้งวันเปล่าคุณลีนต้องมาซื้อ โปรตีนไว้กินนะ
เออว่าไงเอ๊ะ
อืมแล้วก็ช่วยเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตให้เป็นพลังงานภายในเซลล์นะคะแล้วก็ตรวจจับสารพิษต่างๆนะคะ
ครับ ว่าไง
ไล่ไปไล่สารพิษออกจากร่างกายไปนะคะเนี่ยเขาจะขับมาจากอะไรฉี่มั่งอุจจาระมั่งขับไปเลยออกจากเหงื่อเนี่ยร้อนและเหงื่อร้อนแล้วนะคะทุกคน ไปละจบไลฟ์ดีกว่านะคะ
อ่า
จะกินและหิวข้าวนะคะเพื่อไปกินข้าวก่อนนะขอบคุณทุกการรับชมนะคะคุณลิน
อ่าก็ถ่ายรูปมา
คุณลินเมื่อไหร่จะมาซื้อของปุ้ย <laughs> เนี่ยลูกค้า
ถ่ายรูปมาเออเออ
วี ไอ พี เลยเนี่ยอือหือชวนตั้งนานแล้วคุณไม่ยอมซื้อสักที <laughs> นะคะขอบคุณมาก
อะไรนะ
ใช่ค่ะพี่จ๋า ใช่คนที่ขับรถ
อาจารย์ก็เขียนรายละเอียดมาดิเขียนรายละเอียดแล้วก็ถ่ายรูปลงมาด้วยเดี๋ยวส่งให้ร้านเขาดู
ไม่คุยไม่คุยกับเมียคุยกับคนอื่นไปแล้ว
อ่า
ไปแล้ว
เดี๋ยวให้อินส่งมาให้ก็ได้
หงายเงิบคุณลินหงายเงิบใช่
อ่า
คุณลินไม่ยอมซื้อสักทีลูกค้า วี ไอพีมาก
กลับที่บ้านนี่แหละ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกการรับชมนะคะไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวทะเลาะกับแมลงวันก่อน
ทีแรกว่าจะไปแล้ววันนี้ เดี๋ยววันนี้มันมันมันหมดพอดีหมดวันสุดท้ายแล้ว
ทะเลาะกับแมลงวันก่อนนะคะ